สีขาวครับเริ่มกินเบี้ย สีแดงกินโต้ตอบ สีขาวเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวทิ่มเบี้ยไล่ม้า สีแดงกิน สีขาวกินเบี้ย สีแดงถอยม้า สีแดงครับ ใช้ม้าตีรุก สีขาวขยับขุน สีแดงโยนเม็ดเข้ามา สีขาวดึงความสนใจครับไปกินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินบุกเข้ามาต่อ สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ฝั่งสีแดงครับผมเอาเม็ดครับเข้าโจมตีแลกไปเลย สีขาวครับผมใช้เบี้ยกินเม็ด ฝั่งสีแดงจึงเดินม้าหลบเข้ามา สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงครับเอาม้ากินโคน สีขาวแลกม้า ฝั่งสีแดงทิ่มลุก สีขาวถอย สีแดงหงาย สีขาวกินม้าอีกตัว สีแดงกินด้วยเบี้ย สีขาวขยับเรือ สีแดงถอยกินเบี้ย สีขาวกินเรือ สีแดงกิน สีขาวเอาม้าหลบ สีแดงตีลุก สีขาวชิดเรือ สีแดงจับม้า สีขาวใช้ขุนไล่เรือ สีแดงหงายผูก สีขาวครับ เอาโคนกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายไล่โคน โคนขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีแดงครับผมทิ่มเบี้ย สีขาวขยับขุนจะเอาเรือ สีแดงขยับโคนผูกเรือ สีขาวจึงใช้เบี้ยกิน สีแดงกินเบี้ยไล่โคน สีขาวถอยโคนกลับ ฝั่งสีแดงใช้เรือตีลุก ขุนขาวขยับหลบ สีแดงเอาโคนตาม สีขาวใช้เรือตีลุก สีแดงขยับขุนไล่เรือ เรือขาวจึงจับเบี้ยหงาย เบี้ยหงายหลบไปจับม้า ม้าขาวเดินหลบ สีขาวครับเอาเม็ดกินโคน สีแดงใช้เบี้ยหงายกินคืน สีขาวเดินม้า สีแดงเอาเบี้ยหลบ สีขาวเอาม้าจับโคน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงเอาโคนขึ้นบุก สีขาวเดินม้าจับโคน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงายลงไป สีขาวเดินโคน สีแดงใช้เรือกิน สีขาวจึงเอาม้ากินโคน สีแดงใช้เบี้ยหงายกิน สีขาวเดินขุน ฝั่งสีแดงถามต่อเรือทิ้ง สีขาวกินแลก สีแดงใช้ขุน สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเบี้ยมากดไว้ สีขาวเดินขุน สีแดงเอาขุนบีบ สีขาวจะเอาขุนหนี ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายมากัน สีขาวขยับขุนครับ สีแดงบีบพื้นที่ สีขาวขยับ สีแดงกด สีขาวหลบ สีแดงบีบ สีขาวจะหลุดขึ้นด้านบน ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยหงายขึ้นไป สีขาวขึ้นมาถึงด้านบน สีแดงใช้เบี้ยกันเอาไว้ สีขาวจึงชิดเบี้ย สีแดงใช้ขุนผูก สีขาวหลบ สีแดงเดิน สีขาวถอยลงมา สีแดงใช้เบี้ยหงายสกัดไว้ สีขาวจึงเดินขึ้นด้านบน สีแดงใช้ขุนกันไว้แล้ว สีขาวถอยลง สีแดงบีบ สีขาวถอยลง สีแดงบีบอีก สีขาวเดินเข้ามุม สีแดงเดินเบี้ยหงายอีกตัว สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวเข้ามุมครับ สีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงอีแพม ลุก จน